เอี่ยวคดีดัง รวยผิดหูผิดตาจากยากจนพลิกครอง ห้าพัน ล้าน มดดำ หย่อนคำใบ้ ดาราพอ ซุปตาเบอร์ใหญ่เอี่ยวเว็บพันล้านคดีดัง ทำเอาหลายคนฮือฮากันอีกแล้ว เมื่อล่าสุด นายอัจฉริยะ ระบุว่าดาราสองคน เป็นดาราระดับซุปตาของเมืองไทย เป็นผู้ชาย และผู้หญิง โดยดาราชายชื่ออักษรย่อพอพานอายุประมาณ สี่สิบ ปีมีครอบครัวแล้ว ส่วนดาราหญิงเป็นดาราวัยรุ่นผมสั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ซึ่งทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ในขณะนี้ โดยดาราทั้งสองคนได้ร่วมกันกับไฮโซสาววัยรุ่น มีชื่อเล่นเป็นขนมรายหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบ ปีร่วมหุ้นกันเปิดเว็บออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันมีประมาณเกือบ หนึ่งร้อย เว็บไซต์ ที่เป็นการทำกิจกรรมสีเทาทุกประเภท โดยเปิดมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบัน นายอัจฉริยะยังบอกอีกว่าการส่งมอบหลักฐานดาราและไฮโซเกี่ยวโยงกับเว็บออนไลน์ในครั้งนี้ เนื่องจากมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้ตนตนจึงส่งมอบต่อให้ตำรวจไซเบอร์รับไปสืบสวน ขยายผลเพื่อจับกุมตัวมาดำเนินคดี เนื่องจากทั้งดาราและไฮโซเปิดเว็บ โดยทั้งสามคนยังไม่เคยมีชื่อปรากฏเป็นข่าวว่าเกี่ยวโยงกับกลุ่มเครือข่ายออนไลน์นี้มาก่อนทั้งนี้ในอดีต ทั้งดาราและไฮโซยังไม่มีฐานะร่ำรวยมากแต่กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตา มีบ้านหรูรถหรูและมีทรัพย์สินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท มีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท โดยเปิดมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นคนนี้ยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบัน ซึ่งในอดีตทั้งดาราและไฮโซยังไม่มีฐานะร่ำรวยมาก แต่หลังจากทำธุรกิจเว็บออนไลน์ดังกล่าวนี้ขึ้นมาไม่นานก็กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น อีกทั้งยังร่ำรวยอู้ฟู่ในระดับมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้เรียกว่ารวยแบบผิดหูผิดตา ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ว่าประกอบอาชีพนักแสดงจะร่ำรวยได้ระดับพันล้านบาท ซึ่งต่อมาเริ่มมีหลายสำนักข่าวนำเสนอข่าวนี้ โดยในรายการแฉวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบหก มดดำคชาภา พิธีกร พร้อมทั้ง ดีเจด้า และดีเจบุโกะ พิธีกรคิดกันหนักว่าสองดาราดัง และไฮโซสาวหมายถึงใครโดย มดดำ ลั่นอ่านข่าว ไม่ได้เลยอยากรู้ใครจู่ๆ มดดำ ร้องเหมือนรู้ ดีเจบุโกะ แม่ลองพูดชื่ออักษรย่อมาแล้ว ไฮโซขนมหวานก็รู้แล้ว ก่อนจะกระซิบบอกดีเจดาด้าโดยไม่ให้กล้องเห็น พร้อมทั้งบอกว่าใช่หรือเปล่า ดีเจด้าทวงว่าอันนั้นไม่ได้ชื่อขนมหวาน มดดำ ครุ่นคิดสงสัยหนัก ว่าใครซุปตาที่ทั้งประเทศรู้จักใครดาราพอผู้ชายอายุ สี่สิบ มีครอบครัวแล้ว ก็รุ่นรุ่นพวกเรารู้กันหมดแล้วบอกแล้ว ห้ามหลุดนะถ้าหลุดโดน ดาด้า สรุปเธอรู้เหรอ ฉันก็ทำเป็นไม่รู้ไปอย่างนั้นแหละ บุกโกะ แม่บอกหน่อยไม่ได้เหรอ รู้แต่ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ดาราหรือเปล่านะ